สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty World at War นะ okay, เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปาบ,บุกอารมณ์ที่ปราสาทชูริครับ <c oughs> <c oughs> Home. All ส삿ชูรนะิด่าน breaking point น,น,นะครับ29พฤษภาคม1945น,น,น,นะครับปราสาทชูริกินาว่านะครับกระสุนหมดย <laughs> ังมีกระสุนะเอาไปทำอะไรกันหมดวะกระสุน As soon as they're refueled and rearmed. for now, it's just us wow. This is we got. Share it out Sniper fire! Where the hell are they? Oh, one side Come on, come on อ้ไอเียโอยแล้วมีมอิบใช้ปืนครบด้วยวะ Uh ้อเงในับ <lush> ม okay, ีอะไรกเดี๋ยวเราไปรวมทีมกัน <concerts> อ okay, ีกด้านนะ โอ้ยเจไปๆไปๆครับไปถล่มพวกญี่ปุ่นโอเคขึ้นไปนะครับเจอเจอแล้วเพื่นอนอุ้ย โอ้ยพวกญี่ปุ่นมาเต็มเลยอ่อพ่อยโอ้โหไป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 ปันใส่ปันใสนี่ย พวกญี่ปุ่นแกสู้ขาดใจเลยนะโอ้ยระเบิดอุ้ยตกหลุมอีกอ่าโอ

ไปไปไปบุกบุกบุกมา <c oughs> อุ้ยอ๋ยอเนี่นี่ยเนี่ยเนี่ยปืนรอดอเป็นไง <laughs> ปิงมาลนะ

đi M1, a 1 Carbine nữa má. Ok, bye bye bye, win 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 Má. มีศพกระตุกด้วยแสดงว่าตายแบบไม่สงบน,นะครับ,บโอ้ยมีซ่อน่อาโอเครีโหลดรีโหลดบุกเข้าไปดันเข้าไปนะครับ นี่แน่ทุกปืนครบเหรอมา oh. นี่แน่นี่แน่ <laughs> มาอะจะเอาแบบปลาเลยแล้วกัน <laughs> หนังนี่เลยเซฟวิ่ง private ไรอันอ๋อ oh. oh. ไป นี่แน่นี่แน่อเอาแบบปลาไปนี่แน่บึ้มไปติดติดติดมาปุกเข้าไปนี่แน่ นี่แน่ย <c oughs> บึ่มไปนี่แน่อ๋อโ <c oughs> ถูเอ้ยเพื่อนนี่แน่นี่แน่นี่แน่บึ่มไปเดิน

boom bài à. ui mà mà không mà ok liệp <sad regarded> <recherché> <ideas> <relacion> เปลี่ยนนี่แล้วกันโอ้โหมีหลงเหลือไปยไอพวกอู้งานครับเออเฮ้ยไอพวกอู้งานครับมีชิงระเบิดชิงไ้ด้วยเฮ้ยโอยโอเ t ้ i s t

อ้ยกำจัดให้หมดพวกญี่ปุ่นโอเคไปเข้าไปข้างในนะครับโอเคทางนี้นะครับโอเปนไฟร์มนลเร์บนัม อ๋อโอเคคุมปืนคุมฟ้อมปืนคนนะครับอ๋อไอเละเอาปืนกันดีกว่าบึ้มปืนร้อนนะปืนร้อนเอ๊ะ ร <Okay. S 2> ะเบิดด้วยวิงว่งเลยคือรับโอเคว่า่าจะเลียโอ้ <Okay. S 2> วิ่งมาด้าน,านหลัง ลงมาข้างล่างนะครับไปๆๆเจออะไรบ้างปพิมยิยงถังน้ำมันนะครับ ระเบิดไม่โดนดิมาปุ้มไปปุ้มไปนี่แนะปุ้มปุ่มปุ่ม,มอ่าบึ้มไป แางในนับโอเคขึ้นไปข้างบน โอเคหยุดยิงก่อนนะครับโอเคเอายกมือขึ้นโอ้ยโอเคมันรู้สึกจะยอมแพ้แล้วนะ <es> โอ้ยเอาอุ้ยตายหาแล้วโลบักโอ้ยแย่แล้วโลบักไปแล้วไม่น่าเลยปึ้มโลบักต,ตายนะครับเพื่อนเราล้างแคนใหน้เพื่อนนะครับอุ้ยเอาโถเพื่อน มาทำกันอย่างนี้ไอพวกญี่ปุ่นต่อไปกูจะไม่กินอุย้ยต่อไปกูจะไม่กินซูชิอีกแล้วต่อไปกูจะไม่กินแซลมอนต่อไปกูจะเลิกกินวาซาบิเอาระเบิดขึ้นไปดึงไปนี่เน,น,น,นี่ยควันควันเอาหมีเท่า,หาไหร่ใส่ให้หมด โ okay, อเคแอร์สตรยนะครับมาใช้อากาศสนับยิงสนับสนุนนะโอ้ย45วิโอ้ยอย,ยิงต่อไป

มาเต็มเลยเฮ้ยระเบิดเกิดเฮ้ยเฮ้ยเ,เดี๋ยวเดี๋ยวอืมไอ้นี่ก็ปุุงปุุงเข้ามาอยู่เรื่อยเลยเอา้าตรงนี้ก็ได้โอ้ย

ยระเบิดไฟแล้วอีกแล้วเหรออ้อีกแล้วโอ้ยโอ้มันขยันปาจริงเลยโอ้ยโอ้ยเคล่อนเครื่องบินไปถล่มตึกทางหน้าทิศเหนือนะครับ Ok lễ <laughs> Mà Ê Lông lúng, lúng lúng Quanh này á à? Ôi à. มาโอ้ยมากตเต็มเลย,ยต่อไปเป็นการ disbuilding เหรอโอเคไปคิดต,ต้อนตอนออกนะเฮ้ยละเบิด Không mà, ma, ok mà tên rồi Chỉ xịp quý Đã nhỉ เคโดนนะอุ้ยปึ้มเกสามสิบปุ้ยนะครับโอเคเหมือนยังยังไม่เรียบร้อยดีนะปุ้กแล้ว โอ้ยห้าโหโอเคอ้าวให้มันโดนมั่งกระสุนเหลือน้อยแล้วมามาบึ้มบึ้มเคโดนเรียบร้อย everything that was asked of us we've done every, back. <laughs> slit our every day we've spent crawling through the mud and the dirt while bullets whistle all around this is the enemy's last stand when we take shuri castle ปราสาชุรีก็ลม่ลมลงลมสลายลงนะครับโอเคครับก็ขอจบคลิปวัตเเบียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค,ครับ